รุ่น Y ทู เค นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้พูดเลย ตั้งแต่อยู่หน้าแบบโรงเรียนชายเก่านะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงสะพานพระสุพรรณกัลยานะคะ
นึกออกกันยังเอ่ย
วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเรือแพเพ็ญค่ะ ตามมาเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ต้องใช้กำลังขาเดินลงไปกิน และบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านในตำนานกว่า สามสิบ ปีของคนพิษณุโลก และด้วยบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์วิวแม่น้ำน่านสวยๆและสะพานพระสุพรรณกัลยาที่ทำให้เพิ่มอรรถรสในการกินให้สละอึ้งจึ้งกันไปเลยนอกจากรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกที่คุ้นเคยแล้ว
ยา ค่ะ
ราคาก็ถูกถูกแค่ สิบห้า บาทคุณพระ อย่ารอช้าเรามาเริ่มกันเลยค่ะเราสั่งทั้งเส้นเล็กหมี่เหลืองทั้งหมูหมักและลูกชิ้นซุปเปอร์ตีนไก่ใส่น้ำตกยุ่ยๆก็มีขนมจีบลูกเบิ่มๆก็มางำเขาให้
ค่ะ วิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ ของตัวเจ้เอง <laughs> แคบหมูเข้าไปเลยแบบจุกๆจ้า
เขายังมีผักเครื่องเคียงไข่ต้มให้เราด้วยนะ ลุกไปตักกันได้เลยอ้วนอยู่ตรงไหนมารวมตัวกันตรงนี้ด่วนรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
เด็ก
ชิมก่อนปรุงนะจ๊ะ เพราะทางร้านเขาปรุงมาให้แล้วแบบเจ้มจน
แคบหมูแบบ